สวัสดีครับ ผมอภิรักษ์แพรพ่วง เป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณ กรุงพริทอเรีย ประเทศสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ วันนี้จะมาพูดเรื่องสถานการณ์การส่งออกของสินค้าไทยในทวีปแอฟริกานะครับแอฟริกานั้นเราส่งออกไปทั้งทวีปมีประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ในขณะที่เฉพาะแอฟริกาแอฟริกาใต้อย่างเดียวนั้นเราส่งออกไปประมาณ สองพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ถือว่าเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งทวีปเลย ดังนั้นแอฟริกาใต้ของเราเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับในภูมิภาค นอกจากนี้แล้วเรามีสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศทั้งสิ้นในทวีปมี สี่ สำนักงาน นอกจากสำนักงานที่พริทอเรียแล้วเรายังมีที่กรุงไคโร กรุงอาบูจา ประเทศไนจีเรีย แล้วก็เคนยานะครับ กรุงไนโรบีนะฮะ ทั้งสี่สำนักงานเราเราทำงานร่วมกันนะครับ ในการจัดกิจกรรมดำเนินการส่งเสริมการค้าของไทยในทวีปแอฟริกานะครับ สินค้าไทยที่เป็นที่นิยมที่สุดที่นั่นก็คือสินค้าข้าวนะครับ สินค้าเกษตรหลักๆก็จะมีสินค้าข้าวแล้วก็สินค้าประมงนะครับ อย่างเช่นสินค้าอาหารทะเลแปรรูป อย่างเช่นทูน่าแปรรูปเป็นต้นนะครับ เป็นที่นิยมของตลาดในแอฟริกานะครับ สินค้าอุตสาหกรรมก็ได้แก่ชิ้นส่วนยานยนต์แน่นอนครับ ประเทศแอฟริกาแอฟริกาใต้นั้นเป็นแหล่งผลิตรถยนต์รายสำคัญรายหนึ่งของของทวีปเลยนะครับ ผลิตรถยนต์ได้ประมาณปีละประมาณหนึ่งล้านคันนะครับ ใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกไปในประเทศยุโรปด้วยเนื่องจากมี เอฟ ที เอ ระหว่างกัน นอกจากนั้นยังกระจายไปทั่วภูมิภาคแอฟริกานะครับ ดังนั้นก็จะมีนักลงทุนของไทยนะครับที่มีความสนใจที่จะเข้าไปลงทุนเพื่อสร้าง supporting industry ให้กับบริษัทผลิตรถยนต์ต่างๆในแอฟริกาใต้ด้วยเช่นกัน ในกิจกรรมต่างๆที่เราดำเนินการร่วมกันนั้น ได้แก่การจัดคณะผู้แทนการค้าทั้งทวีปเลยนะครับ ทุกปีมาที่ประเทศไทยนะครับ เราจะเชิญผู้นำเข้ารายสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าอาหารหรือว่าสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ เดินทางมาประเทศไทยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บริษัทในครั้งเดียวกัน เพื่อสร้างศักยภาพในการนำเข้าสินค้าจากไทย เนื่องจากว่าการมาไทยนั้นจะทำให้เขาได้เห็นถึงประสิทธิภาพของของการผลิตของสินค้าไทยในประเทศไทยนะครับนอกจากนี้แล้วตัวเราเองก็ เข้างานแสดงสินค้าต่างๆ ไม่ว่าที่กรุงไคโรหรือประเทศอื่นๆนะครับ ท้ายที่สุดนั้นผมอยากขอเชิญชวนผู้ประกอบการชาวไทยทั้งหลายนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมการค้าระหว่างไทยกับแอฟริกาใต้ไม่ว่าจะเป็น ในการเชิญผู้นำเข้าเข้ามาหรือว่าการเดินทางออกไปเป็นคณะผู้แทนการค้าไปเจรจาการค้าในทวีปแอฟริกานะครับ นอกจากนี้ก็ขอให้ท่าน ได้เข้าไป ร่วมงานแสดงสินค้าที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นคนจัด เราจะเชิญผู้นำเข้าจากแอฟริกาเข้ามาเจรจาการค้ากับท่านในงานทุกงานด้วยครับ ขอบคุณครับ
แทนการค้าไปเจรจาการค้าใน แอฟริกานะครับ ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้แก่การจัดคณะผู้แทนการค้าไปเยือนประเทศเคนยา อูกันดา